I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ วันนี้นะครับพามาชมนะครับเครื่องอัดฟางลงใหม่นะครับ คันนี้นะครับเป็นแมสซี่124ป้ายเหลืองนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ล็อตนี้นะครับมีแต่คันสวยๆนะครับ สนใจนะครับสามารถโทรสอบถามที่เบอร์ 0879579453 093 573 2101 นะครับ ทางร้านเรานะครับมี 2 เบอร์โทรเท่านั้น สภาพนะครับ เลี่ยมๆเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เส้นสุรินทร์สังขะกมที่ 19 บ้านตะคร้อนะครับ หรือ search ทาง Google Map ก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ คันแรกนะครับเป็นอินเตอร์นะครับคันนี้ อินเตอร์ 445 นะครับ ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ คันที่2นะครับเป็นแมสซี่120นะครับ สภาพเลี่ยมๆเลยคันนี้นะครับใครสนใจนะครับ เข้ามาชมด่วนเลยนะครับคันนี้ก่อนที่จะหลุดมือไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับแมสซี่ตัวนี้นะครับ ตัว124นะครับ สภาพนี้สวยๆเลยนะครับ สนใจเครื่องอัดฟางนะครับ อย่าลืมเครื่องอัดฟางจากร้านลุงหงานะครับ รับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ